ไปกันที่เรื่องราวของเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเรื่องราวนะคะก็คือแหวกทุกกฎเลยค่ะที่เกาหลีใต้เนี่ยจะย้ายทำเนียบประธานาธิบดีไปกระทรวงกลาโหมค่ะ โดยนายยุนนะคะ ซึ่งชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างฉิวเฉียด ในการเลือกตั้งอย่างสูสีนะคะ เมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา ประกาศนะคะว่าจะย้ายสถานที่ทำงานนะคะ ไปยังจุดที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิม และเปิด Blue House ในกรุงโซลค่ะ ให้เป็นสถานที่สาธารณะ โดยนายยุนนะคะยังกล่าวด้วยว่าเขาจะย้ายบ้านพักนะคะประจำตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยไปยังฮันนัมดง ซึ่งเป็นย่านพักอาศัยของผู้บริหารระดับสูงของบริษัทธุรกิจต่างๆ และนักการทูต แผนการของนายยุนนะคะก็มีกระแสตอบรับทั้งด้านลบและด้านบวกค่ะจากชาวเกาหลีใต้ ในขณะเดียวกันนะคะยังทำให้เกิดการถกเถียงในหมู่ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยนะคะสมาชิกพรรคประชาธิปไตย ซึ่งเป็นพรรคคู่แข่งกล่าวหานายยุนว่าตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยที่เป็นศาสตร์โบราณที่มีต้นกำเนิดจากประเทศจีนค่ะสำหรับกระทรวงกลาโหมนะคะตั้งอยู่ในเขตยงซานใกล้กับกรุงโซลและติดกับพื้นที่ที่เป็นอดีตฐานทัพสหรัฐที่ส่วนใหญ่เนี่ยปิดตัวลงและย้ายไปอยู่ทางใต้ของเมือง ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยนะคะกล่าวก่อนหน้านี้ว่า Blue House ตั้งอยู่ในจุดที่ไม่เหมาะสมตามหลักฮวงจุ้ยเพราะว่ามีประธานาธิบดี 4 คนจากจำนวน 6 คนในช่วง 25 ปีที่เป็นประชาธิปไตยถูกจำคุกหรือไม่ก็ปลิดชีวิตตัวเองค่ะหลังจากพ้นตำแหน่งนะคะแต่ทีมงานของว่าที่ประธานาธิบดีนะคะก็ยังยืนยันว่าการย้ายทำเนียบเนี่ยไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยแต่ว่าเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นและทำให้การสื่อสารกับทีมงานเนี่ยสะดวกมากขึ้นค่ะ